สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับมาร่วมสนุกกับชีววิทยากับรายการ Bio O-YEAH! วันนี้ผมเตรียมโมเดลหูมาให้พวกเราได้ลองสัมผัสกัน เอาเปล่า พร้อมนะ จัดป่าเอาลองดู เอาลองดูครับ ตอนนี้เราได้ลองสัมผัสกับโมเดลหูแล้ว ใบหูไว้ทำอะไรอะใบหู บัวครับ
เอาไว้รวบรวมเสียงให้เข้าไปในรูหูค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยใบหูมีหน้าที่ในการที่จะรวบรวมคลื่นเสียงให้เข้าสู่ในช่องหูของเรา เสียงก็จะเดินทางผ่านรูหูหรือช่องหูเข้าไป หลังจากนั้นเราเข้าไปหูส่วนกลาง หูส่วนกลางประกอบด้วยหนึ่งคือนี่เลย เยื่อแก้วหู ซึ่งเยื่อแก้วหูจะเป็นแผ่นบางๆ แล้วมันก็จะมีส่วนที่สัมผัสกับกระดูกชิ้นที่เล็กที่สุดในร่างกายของเราสามชิ้น ซึ่งได้แก่ ค้อน ทั่ง และโกลน หลังจากนั้นเราจะเข้าไปถึงหูส่วนในครับ ซึ่งหูส่วนในเนี่ยจะประกอบด้วยอวัยวะสองชุดที่สำคัญหนึ่งคืออวัยวะรับเสียง คือตัวนี้หน้าตาคล้ายก้นหอย เรียกว่าโคเคลีย กับอีกชุดหนึ่งที่เป็นอวัยวะรับการทรงตัวครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงมันเป็นคลื่นเสียงจริงๆ มันมีอะไรที่จะบอกเรา ก็คือเยื่อแก้วหูเนี่ยแหละครับ เมื่อคลื่นเสียงเดินทางมา มาชนที่เยื่อแก้วหู เยื่อแก้วหูจะสั่น เรามาลองทำแบบจำลองเยื่อแก้วหูกันว่า เฮ้ยมันสั่นจริงหรือเปล่า เมื่อมีคลื่นเสียงมากระทบมัน อุปกรณ์ง่ายๆเลย อันดับแรก เรามีถ้วยพลาสติกแบบนี้ แล้วเราก็จะมีฟิล์มสำหรับห่ออาหารแบบนี้ ง่ายๆที่สุดเลยคือทำอะไรหรือเปล่า เราจะเอาฟิล์มเนี่ยครับมาห่อหุ้มในส่วนปากของถ้วยพลาสติกนี่ ตอนนี้เราได้แก้วหูจำลองเรียบร้อย จุดที่เราจะทดลองตรงนี้ก็คือเยื่อแก้วหูมันสั่นจริงหรือเปล่า เมื่อมันถูกกระทบด้วยคลื่นเสียง เราต้องหาอะไรสักอย่างวางบนตรงนี้ให้มันขยับได้เวลาที่เจ้าเยื่อแก้วหูของเรามันกระเด้ง วันนี้ผมเตรียมมาเลยครับ แทนข้าวสาร เดี๋ยวผมจะวางข้าวสารลงบนเยื่อแก้วหูจำลองของทุกคนนะครับ แล้วผมเตรียมลำโพงมาตรงนี้ เราเอาเยื่อแก้วหูจำลองที่มีข้าวสารวางอยู่เนี่ยเข้าไปใกล้ๆ เราจะเริ่มเห็นการสั่นสะเทือนตามคลื่นเสียงที่ถูกปล่อยมาจากลำโพงเลย หลักการง่ายๆของตัวรับที่อยู่ในหูก็คือเปลี่ยนรูปพลังงานของคลื่นเสียงให้กลายเป็นกระแสประสาทแล้วส่งต่อให้กับสมองเพื่อจะตีความในคนที่อายุน้อยๆ เราจะได้ยินเสียงเกือบจะครบถ้วนจนกระทั่งถึง สองหมื่น เฮิรตซ์เลย แต่ยิ่งอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถในการรับเสียงสูงๆ ก็จะเริ่มลดลง วันนี้เราจะลองทดลองกันดูว่า เรายังอายุน้อยกันอยู่หรือเปล่า โดยการเราเชิญคุณครู คุณครูเหลิมของน้องๆโรงเรียนราชวินิตประถมนะครับ มาร่วมเป็นผู้ทดลองกับเราด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูเหลิมหน่อยแล้ว มาแล้ว ครูเหลิมครับ ผมจะเล่นไฟล์เสียงอันหนึงครับ ที่มีคลื่นความถี่สูงมากๆ คนที่อายุน้อยจะได้ยินเสียงนี้ชัดเจน ในขณะที่คนที่อายุเยอะขึ้นหน่อยอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ครูเหลิมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
น้องๆพร้อมนะ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นเสียงนี้แล้ว ครูเหลิมมองไปทางน้องๆเลยครับ แล้วได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ปิดไปยัง
ปิดแล้ว เปิดแล้ว ปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ ครูเหลิมครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินเลยครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนเราจะได้ข้อสรุปบางอย่างว่า คนที่อายุเยอะสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ความสามารถในการที่จะรับเสียงที่มีคลื่นความถี่สูงๆเนี่ยก็จะลดลงไปตามวัยครับ ครูเหลิมครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็แทบไม่ได้ยินเหมือนกันครับครูเหลิมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับครูเหลิมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครูเหลิมด้วยพวกเรา คุณผู้ชมครับกลับมาพบกับความสนุกอย่างนี้ ทั้งความรู้และการทดลองกับรายการ Bio O Yeah ในคราวหน้าครับ